สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ฮือฮาร้านข้าวจานละ เก้า บาท เผยทำไมขายถูกขนาดนี้ พร้อมชี้พิกัดชัด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์รีวิวร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ชื่อว่าร้านควันฟืนที่ดูจากภายนอกก็เป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาคือเมนูอาหารที่ขายในราคาถูกจนไม่อยากเชื่อสายตา โดยแต่ละเมนูเริ่มต้นที่จานละ เก้า บาทเท่านั้น โดยเจ้าของคลิปเล่าว่าแฟนพาไปกินร้านนี้ช่วงสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ ทุกเมนู เก้า บาท พิเศษคือ ยี่สิบ บาท ราคาถูกมาก แถมเมนูเยอะด้วย ส่วนปริมาณอาหารก็สมราคา จานใหญ่จนแอบอึ้งอยู่ว่าเอากำไรมาจากไหน และเรื่องรสชาติก็ถูกปากใช้ได้ ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ข้อมูลว่าเจ้าของร้านเคยให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่ทางร้านขายถูกขนาดนี้ เพราะมีช่วงที่ลูกสาวของเจ้าของร้านตั้งครรภ์แล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่มีเงินติดตัวเพียง เก้า บาทแต่ร้านอาหารนั้นไม่ขายให้ จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้มาเปิดร้านอาหารที่ขายในราคาที่ถูกเช่นนี้เอง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ